พี่ที่ทำงานเป็นโรคซึมเศร้าช่วงนี้จะไม่อยากมาทำงานไม่ค่อยพูดเริ่มมีความคิดว่าทำไปทำไมเดี๋ยวก็ตายคุณยายช่วยพูดให้กำลังใจเขาหน่อยสิคะหนูจะเอาไปให้เขาฟัง
เออเออขอบใจขอบใจนะจ้าจ้าจ้ายายจะพูดให้นะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะ คุณแม่ว่าเราก็เป็นได้หายได้ ฟังใหม่นะเป็นได้หายได้ เราทำให้ร่างกายของเราเนี่ย มันสามารถที่จะมีจิตใจที่เข้มแข็งได้เราป่วยที่กายเราไม่ป่วยที่ใจบางขณะเราอาจจะเห็นการ drop แต่ว่าในการ drop นั้นมันยังมีความตั้งใจมั่น ที่จะเรียนรู้ที่จะ เห็นสิ่งที่มันมาแล้วไปนั้นมันมาแล้วไปมันคลางมันคลายคืนลูกความรู้สึกมันคลายคืนคุณแม่ไม่อยากให้เราบอกว่าเฮ้ยนี่เธอซึมเศร้าหรือเปล่า ยายจะบอกว่าเฮ้ยสั้นๆพอจบ เข้าใจไหมตั้งคำถามใหม่สั้นๆพอจบ บางคนมันบอกมันไม่จบอ่ะบอกไม่จบมันเจ็บเปล่าล่ะตั้งคำถามต่อไปก่อน เจ็บป่ะ เจ็บอ้าวเจ็บแล้วใครทำอ่ะ เขาพูดให้เราขอโทษนะได้ยินครั้งเดียวเสียใจทุกครั้งที่คิดเนี่ยใครไม่จบ อ่ะ ก็ตั้งคำถามไปเรื่อยๆค่ะวิธีการเดิมนะคะตั้งคำถามไปเรื่อยๆก่อนทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่อยากตอบแล้วเขาปิดประตูอยู่คนเดียวเอ๊ะอันนี้เราต้องหาทางนะเปลี่ยนจากการตั้งคำถามไปหาวิธีการใหม่นะคะเริ่มต้นเช่นว่า เอ้ยวันนี้ไปกินอะไรอร่อยหาวิธีการทำมันยังไม่เป็นเลยมาช่วยหน่อยสิมาสืบ สูตรนี้ทำไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะก็เปลี่ยนเป็นวิธีการเปลี่ยนคำถามใหม่ ไม่ให้นั่งจมอยู่เฉยๆไปกินอะไรมัสมั่นอร่อยทำไม่เป็นแต่ว่าเธอเคยทำและทำได้ดีมาช่วยสอนหน่อยก็ดึงเขาออกมาคืออะไรก็ได้ค่ะที่ดึงเขาออกมาจากหลุมดำของเขาอะค่ะ พอเข้าใจไหม